อ่า สิพามาเบิ่งนะ เขาเอิ้นว่า อืม ไม้ธนสิทธิ์นะ ไม้ธนสิทธิ์คือจั่งของขลังในป่าที่ว่ามันมีคุณวิเศษอยู่ในโต บ่ต้องไปปลุกเสกอิหยังจั่งซี้นะ ความเชื่อของ ของอาตมาสิบอกว่าจั่งใด ความเชื่อของคนเขลาแล้วกัน <laughs> อ่า คนเขลานี่คือคนบ่มีปัญญาล่ะเด้อ อืม มักไปเอาอันหยังของสัตว์แหน่ อันอิหยังก่อ อ่า อิหยัง อืม อิหยังกวางอิหยัง เขากวางคด เขากวางนั่น ช่องหมูป่าแหน่ อิหยังแหน่ อ่า ช่องหมูป่า เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวเสือ เสือฟอก เสือไฟ ของสัตว์เดรัจฉานของอิหยังพวกนี้ เป็นความเชื่อ อืม เออ เข้าใจว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่อาตมา แต่อาตมาก็คือ แต่ตัวนี้มันก็เป็นความเชื่อของอาตมาคือกัน อาตมาเชื่อว่ามันเป็นความเชื่อของผู้โง่เขลา เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็บ่สามารถที่สิมาว่าบอกอาตมาได้ อ่า มา มาว่าอาตมาได้ได้ว่าอาตมาไปว่าซุมโยมเป็นคนเขลา เออ ก็ไปเก็บเอาเหล็กไหลแหน่ อิหยังแหน่นี่เบิ่ง เบิ่ง อ่า อาตมาอยู่บอก อาตมาบอกว่าอาตมาอยู่ในปงในป่า อยู่ในป่าดงพงดาว ป่าพนา ป่าไม้ใหญ่ ออกพรรษาแล้วได้ก็ลงผางระหว่างภู คำสิบอกให้ฮู้ ที่สิบสี่พรรษาเพิ่นว่า พุทธองค์กลับมาสู่เชตวันนี้ จำพรรษาอยู่วัดนี้ สาวัตถีเมืองใหม่ เหล่าสาวกก็ได้หอมหุ่มตุ้มตอม อรหันต์ทั้งพ้อง ส่องซอสาธุการ เออ อืม กับ อ่า พวกขี้หินหอกหินแห่ คดปวก คดนั่น คดนี่ คดไม้ อิหยังจั่งซี้นะ เออ มันก็เป็นแค่ไม้ที่มัน มันพิกงพิการไม้แปลกๆไม้หยังก็มาเป็น เอามายึดถือยึดเหนี่ยวจิตใจ อืม สิ่งที่ยึดเหนือนี้ สิ่งที่ยึดเหนือจิตใจ ยึด ยึดจิตใจเราได้นั่นก็คือโตเจ้าของ คือใจเจ้าของ อาตมาบอกไว้เสมอ อืม อาตมาบ่ได้ไปเชื่อนำของซุมหมู่นี้ว่ามันสิช่วยอิหยังเราได้ ถ้าของซุมหมู่นี้มันสิช่วยอิหยังเราได้ คนเขามันบ่เอามาขายดอก ก็คือจั่ง อ่า ของซุมหมู่นี้อาตมาก็มักเจอได้ มักเห็น เห็น ลางเทื่ออาตมาก็เก็บ เก็บบ่ได้เก็บไป ไปบูชา เก็บไปให้ ถ้าโยม โยมอยากได้ พวกคือจั่งเหล็กหลอกเหล็กไหลอาตมามีเพียบเลย ถ้าอยากได้น่ะ เก็บมาไว้กุฏอกกุฏิเจ้าของนี่แหละ เก็บมาเล่นมาหยัง ลางเทื่อก็บ่เก็บ ลางเทื่อก็เก็บมา ถ้ามันอยู่ไกลก็บ่เก็บมา ถ้ามันอยู่แอ้มๆกุฏินี่ก็เก็บมาไว้ อืม ในใจลึกๆก็เชื่อว่าในนั้น <laughs> มัน มันอาจสิมีพวกฤาษีมีเทวดาเอามาฟังธรรมอะนะ ยามอาตมาเทศนาธรรม มันจั่งได้พอได้ฟังถอกฟังธรรม <laughs> ในใจลึกๆก็เชื่อว่า มันมี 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 อาตมาเชื่ออยู่แล้วว่ามันมี อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีเจ้าป่าเจ้าเขาหรือมีพวกฤาษีชีไพรที่เขาบำเพ็ญพรตแล้วมันเกิดมาเป็นเหล็กหลอกเหล็กไหลอิหยังไปแฝงโตไปสิงโตในเหล็กหลอกเหล็กไหลอาตมาตัวนี้อาตมาเชื่อว่ามันมีของหมู่นั้นอยู่นั่นจริงแต่อาตมาหั้งบ่ได้ยึดถือบ่ได้เอามาถือเป็นสรณะเข้าใจบ่สรณะมีหยังมีไตรสรณะมีพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นั้นเองเออแล้วก็พ่อแม่แค่นั้นเออนี่คือหลักการของศาสนาพุทธเพราะนั้นแหละเราบ่ต้องไปเอาดอกเออถ้าเอามาไว้เอามาเก็บไว้มันเป็นของสวยๆงามๆของสะสมตัวนี้อาตมาบ่ว่าดอกแต่หั้งถ้าว่าสิไปเอามาแล้วก็ไปหวังเพิ่งของหมู่นี่อย่าไปเพิ่งมันอ่าคือจังเขาสามร้อยยอดเขาสามร้อยยอดอาตมาก็บ้องหม่องอยู่อาตมาอาตมาอยู่อาตมาก็เคยอยู่บ่อนมาก่อนอืมเสาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์น่ะนะอ่าอาตมาอยู่มาเบิดนั่นแหละอืมที่เขาเป็นเขตอนุรักษ์ที่มันไปลักลอบเอาหินพระธาตุ <coughs> กันเอามาขายอ่าเอามาขายให้ให้พ่อค้าอ่าชาวจีนชาวเจินอิหยังก็ว่ากันไปอืมเอามาไปลักขายนะผิดกฎหมายนะเขาบ่ให้ไปเอาเลยนะหินน่ะมันสิมันสิเฮ็ดให้ธรรมชาติมันถูกทำลายก็ไปลักตัดหิน <coughs> เป็นหินขาวๆหินมีเม็ดพระธาตุอิหยังความเชื่อเขานะมันสิ <coughs> เขาก็สิเอามาแกะเป็นพงเป็นพระแล้วก็เอาไปบูชากันว่ามันสิซอยให้อ่าเจริญรุ่งเรืองอ่าร่ำรวยมีโชคลาภทำมาหากินมีเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์หยังก็ว่ากันไปเออซอยให้เจริญรุ่งเรืองแต่หางเหตุผลเป็นหยังชาวบ้านจังไปลักจังไปลักตัดเอาหินพระธาตุชาวบ้านก็ให้เหตุผลว่าก็ย้อนว่าเศรษฐกิจมันเป็นจังซี่เออมันเออบ่มีบ่มีสิกินอ่าเป็นชาวประมงไปจับปงจับปลาก็บ่ค่อยได้หาเงินบ่ค่อยได้บ่ค่อยอิหยังจังซี้อืมหาเงินก็เงินชาวบ้านก็บ่ค่อยมีเงินนะก็เลยจำเป็นต้องไปเอาหินอันนี้มาขายอืมอาตมาก็มันย้อนแย้งแม่นบ่อาตมาก็คิดว่าเอ้าถ้าว่าหินอันนี้มันซอยให้เจริญรุ่งเรืองซอยให้ทำมาหากินซอยให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมึงสิเอาไปตัดไปขายให้หยังซั่นมึงคือบ่เอามาเออถ้าว่าได้มาเศษเสี้ยวน้อยนึงมึงคือบ่เอามาบูชาเองซั่นอืมโยมจังสิจะเจริญรุ่งเรืองโยมจังจังจังสิบ่ต้องจังสิจังบ่ต้องบ่ต้องจนไงบ่ต้องไปทุกข์ไปยากอ่าแม่นบ่ล่ะอืมก็มาบูชาเองตัวสิไปขายเฮ็ดหยังอืมโยมเพิ่นว่าโยมโยมบ่มีสิกินแหละเพิ่นว่าจังได้ไปไปไปลักลอบตัดเอาหินเขาสามร้อยยอดก็มาบูชาเองตัวจังสิได้โชคได้สาลาภจังได้หมานเออเห็นมันย้อนแย้งกันเพราะนั้นมันบ่มีสิ่งของเหล่าใดดอกที่มันสิซอยเฮาได้นั่นโตเฮาเท่านั้นสิซอยเฮาได้ อ่า อัตหิอัตโนนาโถนั่นน่ะ อืม อ่า อันนี้ก็สิพามาให้เบิ่งว่ามันของว่ามันหายาก อ่า มันบ่มี แต่มันหายาก มันหายากจริง อาตมากับ ตัวนี้อาตมาบอกพามาเบิ่งของมันหายากซื่อๆว่ามันหายาก อืม แต่หั้งในความเชื่อก็บอกว่า มันเป็นสิ่งของที่เป็นธนสิทธิ์ อ่า ลางคนก็บอกว่า เอาไปต้มแก้โรคไข้ อ่า มากับ อ่า อ่า พรานนะ สมิงพราน อ่ะ <coughs> ของสิ่งนั้นก็คือ เถาวัลย์พันซ้าย อ่า เคยเห็นอยู่บ่ อ่า นี่ เถาวัลย์พันซ้าย มันหายาก นี่ ปกติเถาวัลย์มันสิพันขวา อืม ตัวนี้มัน มัน มันเกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์คือกัน อ่า เอาความเชื่อก่อน ความเชื่อสิบอกว่าเถาวัลย์พันซ้ายนี่มันสิเกิดอยู่ในป่าที่ว่ามันบ่ค่อยมีคนเข้ามา อ่า สิเกิดอยู่ในที่ที่สงบสงัด อ่า เกิดอยู่ในที่ที่มันสงบสงัด ที่ที่มัน อ่า มัน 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 เพราะว่าที่สงบสงัดมันต้องเป็นที่ที่ชุมนุมของเหล่าเทวดาของเหล่ารุกขเทวาเหล่า อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อิหยังเขาสิมารวมตัวกัน เขาสิบ่ค่อยอยู่บ่อนที่ว่ามีคนพลุกพล่านน่ะนะ เออ ก็เลยหายาก นี่ในความเชื่อ แต่หั้งในวิทยาศาสตร์ ความหายากของวิทยาศาสตร์ก็คือว่า เถาวัลย์พันซ้าย เถาวัลย์ก็คือเครือไม้นั่นล่ะ มันพันซ้ายนี่มันเกี่ยวกับขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ มันสิ มันสิพันเวลามันเกี่ยวขึ้นต้นไม้นี่มันสิพันกันคนละทาง อ่า บ่ อ่า อ่า ประมาณว่าขั้วโลกเหนือสิพันอีกทางหนึ่ง ขั้วโลกใต้ก็สิพันไปอีกทางหนึ่ง ก็คือจั่งการหมุน หมุนลงเวลาเรากดชักโครก เวลาเราล้างถ้วยล้างจานอยู่นำซิงค์ล้างจานหรือ หรือเวลาเรากดชักโครกมันก็สิทางน้ำที่มันหมุนลงไปน่ะ มันหมุนกันคนละทาง ทางซ้ายทางขวา อ่า แตกต่างกันระหว่างขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ นี่เห็นบ่ นี่เถาวัลย์พันซ้าย นี่ ตัวนี้ นี่ อ่า มาเบิ่งเถาวัลย์พันขวาธรรมดา นี่เถาวัลย์พันขวาธรรมดา นี่เครือไม้พันขวาธรรมดา นี่ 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 มันสิพันคนละทางเห็นบ่ อันนี้พันไปทางหนึ่ง พันไปทางขวา อันนี้ใส่กล้องหน้าถ่ายก็บ่ฮู้ว่ามันสิ มันสิเห็นเป็นซ้ายหรือขวา แต่หั้งแต่หั้งสิฮู้แตกต่างกันล่ะสองต้นนี่ ระหว่างสองต้นนี่ ตัวนี้มันพันขวา ตัวนี้มันพันซ้าย อันนี้สิเครือใหญ่กว่า อันนี้สิเครือน้อยกว่า เห็นบ่ อ่า เห็นบ่ เบิ่งเอา อืม อ่า อันนี้พันขวาธรรมดา ปกติส่วนใหญ่มันสิพันทางนี้ นี่ มันสิพันขวาทางนี้ปกติ อ่า อันนี้มันสิพันแบบแปลก อืม อ่า ก็อยู่แถวกุฏิอาตมาก็มีอยู่ต้นหนึ่งพันเถาวัลย์พันซ้าย เออ ถ้าว่าซุมที่เชื่อนี่ <coughs> เชื่อว่ามันมีพุทธคุณ เอ้ย ใช้คำว่าพุทธคุณบ่ได้ดอก มันบ่แม่นคุณของพระพุทธเจ้า ที่มันมีอิทธิฤทธิ์อยู่ในโตเป็นของธนสิทธิ์นี่ก็สิมักตัดเอาไป อ่าก็สิตัดเอาไปเฮ็ดเครื่องรางของขลังประหลัดขอกประหลัดขิกเฮ็ดกะตะโขงตะกรุดเฮ็ด อ่าแกะสลักเป็นรูปนั่นรูปนี่เอาไปบูชากันโอ้ยไร้สาระโยมที่อาตมาบอกว่ามันไร้สาระบอกว่าโยมอย่าไปเฮ็ดจังซั่นก็ย้อนว่ามันต้องได้ตัดต้นไม้ต้องได้ตัดเครือหมอกเครือไม้อาตมาบ่มักให้มาตัดต้นหมอกต้นไม้มาสัตว์ฆ่าสัตว์ปงสัตว์ป่ามาอิหยังจั่งซี้อ่าเบิ่งนี่เห็นบ่อ่าเครือน้อยๆนั่นนี่นี่ล่ะเออมันก็หายาก <coughs> แล้วบ่นี่มันก็มันก็อยู่ห่างมันก็อยู่ในป่าเนาะอยู่ในป่าในเขาอืมอืมมันก็บ่ค่อยมีคนน่ะมันก็มีแต่พระนี่ล่ะกับหมา <coughs> เออแล้วมาก็โยงสิอยู่ในที่สงบสงัดอ่าอืมเป็นปกติอืมอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความเชื่อของอาตมากับความเชื่อของของชาวบ้านหรือว่าพรานป่านี่สิเชื่อบ่คือกันอืมความเชื่อดั้งเดิมของพรานกับความเชื่อของอาตมาอาตมาเชื่อบ่คือกันนะเว้าให้ฟังความเชื่อของชาวบ้านหรือของพรานธรรมดานี่สิเชื่อว่าเวลาเข้าป่ามึงอย่าไปเหี่ยวบ่อนนั่นบ่อนนี่เหี่ยวทั่วทีปทั่วแดนสิเหี่ยวสิขี้สินั่นสินี่ก็ต้องยกมือขอมือไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาอ่ารุกขาเทวงเทวาเด้อนะอืมแต่หางอาตมาบ่เชื่อจั่งซั้น <coughs> สิเหี่ยวสิขี้ขี้ไปโลดเหี่ยวไปโลดบ่ต้องไปยกมือไหว้ผู้ใดดอกเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นบ่ลงโทษดอกซุมจั่งซี้เหี่ยวขี้น่ะมันเป็นปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยให้ต้นหมอกต้นไม้เอออ่านะแต่หากความเชื่อของพรานพระความเชื่อของพรานป่ามันก็มันก็มันก็ไปผูกโยงกับอ่าวิทยาศาสตร์คือกันเพราะว่าพรานมันเข้ามาเฮ็ดหยังมันก็เข้ามาล่าสัตว์ถ้าเราไปเหี่ยวไปขี้นี่สัตว์มันสิได้กินเหี่ยวกินขี้มันสิบ่มาใกล้แถวนั้นนั่นนี่ละมันเป็นจั่งซี้ล่ะมันก็เลยเอ่อคิดเอ่อคิดเป็นอุบายให้อย่าไปเหี่ยวไปขี้เออย้านสัตว์บ่มาแถวนั้นมันสิบ่ได้ยิงสัตว์บ่ได้ฆ่าสัตว์นั่นล่ะเออแต่อาตมานี่เหี่ยวไปโลดเออถามว่าอ่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางมันมีจริงมีอยู่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีอยู่แล้วอ่าคนที่อ่าภพภูมิที่ปกปักรักษาผืนป่าหยังมันมีอยู่แล้วแหละอันนี้บ่ได้ปฏิเสธแต่หั้งการไปเหี่ยวไปขี้มันบ่แม่นการลบหลู่ เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นบ่ได้มาโกรธมาเคืองดอก การที่ไปเหี่ยว ไปขี้ในป่าแม่นบ่ หรือสิไปเฮ็ดอิหยังแผลงๆพิสดารในป่า เฮ็ดได้เบิด ยกเว้น สิ่งที่บ่ควรที่สิเฮ็ดคือการนำเอาพลาสติก การนำเอาสิ่งของแปลกปลอมมาถิ่มในป่า เออ ขี้เหี่ยวมันเป็นเรื่องธรรมชาติ อาตมาเคยเว้าให้ฟัง กระรอกกระแต หนู สัตว์ปงสัตว์ป่ามันก็ขี้ก็เหี่ยวในป่า เจ้าป่าเจ้าเขาคือบ่ไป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 เล่นงานมันน่ะ คือบ่ไปหลอกมันน่ะ นะ กระรอกกระแตหนูลิงช้างบางซะนี่ มันก็ขี้มันก็เหี่ยว เออ เออ แต่สิ่งที่บ่ควรเอามาคือ ถุงพลาสติก ขวดพลาสติก เศษขยะ ที่มันย่อยสลายยาก บ่ต้องเอาเข้ามา สอง ตัดต้นไม้ อย่าไปหาตัดต้นมงต้นไม้ถ้าบ่จำเป็น อืม แต่จริงๆแล้วมันก็บ่จำเป็นแหละล่ะสมัยนี้ เพราะว่าสิเอาไปสร้างอิหยังอะ ซุมื้อนี้มันก็มีปูนมีนั่นมีนี่ มี อ่า วัตถุสิ่งของที่มันทดแทนกันได้แล้วนะ มันบ่จำเป็นแหละที่ต้องตัดไม้ แล้วก็ฆ่าสัตว์อย่าไปฆ่าอย่าไปอิหยังมันก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ เพราะซุมื้อนี้ไปย่างไปตลาดก็ไปซื้อกิน อย่ามา อย่ามาเอาเหตุผลมาอ้างว่า โอ้ บ่มีเงินซื้อกิน มึงเอาเงินอยู่ไสซื้อลูกปืน อ่า ซื้อลูกปอกลูกปืน ซื้อหยังสิมายิงสัตว์ป่า ซื้อสิเข้าป่าเทื่อหนึ่งซื้อลูกปืนจักบาทซั้น เอาเงินซื้อลูกปืนน่ะไปซื้อหมูบ่ได้บ่ดีกว่าบ่ เออ อย่าง อย่าง อย่างน้อยมันก็ต้องหลายกว่าซาวบาทขึ้นไปน่ะ เอ้า ลูกปืนซื้อลูกพวกอุปกรณ์เดินป่านี่ อ่า มันบ่ต่ำกว่าซาวบาทดอกนะ แต่หั้นซื้อหมูนี่ซาวบาทซื้อได้ได้ ซื้อเนื้อซื้อหมูซื้อไก่ซื้อผักซื้อหญ้าอยู่ตลาดนี่ซาวบาทก็ซื้อได้ เอามาเฮ็ดแนวกินน่ะ มื้อหนึ่งน่ะ โอ๊ย อย่าเอามา อย่าเอาเหตุผลมาอ้าง เพราะนั้นแหละ ก็อย่าฆ่าสงฆ่าสัตว์ เรื่องซ้ำนี่ เรื่องพวกนี้แหละ เออ มัน ถ้าว่าเจ้าป่าเจ้าเขาสิเครียดก็ต้องเครียดกับเรื่องซุมนี้ อ่า เข้าใจอยู่บ่ ถ้ามันสิเครียดก็สิเครียดกับเรื่องมาตัดไม้กับมาฆ่าสัตว์นี่ มาล่าสัตว์ป่า กับเอาเศษขยอกขยะเข้ามา นี่เรื่องพวกนี้มันเป็นตาเครียดกว่ากัน เอาถามว่ามาเหี่ยวมาขี้มานั่นมานี่ มาย่างเที่ยวป่าซื่อๆ เจ้าป่าเจ้าเขาบ่ได้ มันบ่ได้เครียดดอก มันบ่ได้ใจร้ายปานนั้น ในฐานะที่อาตมาอยู่ในป่าในดง วัดติดป่าติดเขา เออ อยู่ในป่ามาตลอด อืม เป็นสิบสิบปีเลย อ่า ตั้งแต่บวชมา อืม ตั้งแต่ก่อนบวชนำ รวมก่อนบวชก็อยู่แต่นำป่านำเขา บวชมาแล้วก็มาอยู่นำป่านำเขาเป็นสิบกว่าปีแล้ว เออ ก็ยังสิบ่ฮู้ อืม ใช้ชีวิตใน ในป่าดงพงดาวนี่ หลายกว่าใช้ชีวิต หลายกว่าใช้ชีวิต ตอนเป็นวัยรุ่นแล้ว ตอนนี้กายแล้วเลยแล้ว เออใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่นแค่บ่กี่ปีนะ แต่ใช้ชีวิตในการบวชแหละใช้ชีวิตในในป่าในดง หลายกว่านั้นแล้ว ก็เลยฮู้ เพราะนั้นแหละ นั่นล่ะอย่างที่เว้ามาพิจารณาเอา อืมอิหยังควรเชื่อก็เชื่ออิหยังบ่ควรเชื่อก็อย่าไปเชื่อ เออ สิเชื่ออิหยังก็ต้องเอาหลักความเป็นจริงเอาหลักวิทยาศาสตร์ บวกเข้านำบ่แม่นสิใช้แต่ความเชื่ออันโง่เขลาอย่างเดียว นะ อืม อันนี้ล่ะ อืมไปย่าง ไปสรงน้ำอืม ไปหาสรงน้ำคือเก่านะยามแลงยามเย็นมา เออ แค่นี้ล่ะเด้อ สุสสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีก็ย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร